นายเศรษฐาทวีสิน ยกหูโทรศัพท์ วันนี้เลยวันนี้วันนี้ เรียกนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ให้เอาร่างกฎหมายของกระทรวงพลังงานที่ให้อำนาจ รัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานนี่กำหนดราคาน้ำมันได้ มาที่ทำเนียบรัฐบาลอย่างเร่งด่วน มาเลเซียขายน้ำมันให้กับพี่น้องประชาชนแล้วปิโตรนาสเขามีกำไรนะไม่ใช่เขาขาดทุนนะครับ ปิโตรนาสมีกำไรเทียบเท่า หรืออาจจะมากกว่าบริษัทปตท.เสียด้วยซ้ำเขาขายน้ำมันเบนซินไม่ใช่มีแก๊สโซฮอลนะเบนซินล้วนๆออกเทน เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลิตรละสิบหกบาท น้ำมันดีเซลของมาเลเซียก็ไม่ต้องผสม บี ห้า บี เจ็ด บี สิบ อะไรทั้งสิ้น ดีเซลล้วนๆที่ประเทศไทยขายเกือบห้าสิบบาทนี่เขาขายให้กับประชาชน สิบหกบาท ปิโตรนาส บริษัทน้ำมัน ของรัฐบาลมาเลเซีย ก็เหมือนกับปตท.บริษัทน้ำมันของรัฐบาลไทยนี่แหละครับ กระทรวง การคลังถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ของรัฐบาลได้ยังไง ท่านทั้งหลายครับ พอพีระพันธุ์ประกาศว่าเขียนกฎหมาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคประกาศว่า ได้ร่างกฎหมายให้อำนาจ กระทรวงพลังงานในการกำหนดราคาการขายปลีกน้ำมัน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเสนอนายกรัฐมนตรีให้พิจารณา <laughs> เอาเลยปตท.ประกาศขึ้นราคาน้ำมันอีก มันจะอะไรกันนักหนา นี่ขึ้นวันนี้วันที่สี่กรกฎาคมในส่วนของเบนซินทั้งหมดขึ้นไปอีกลิตรละ สี่สิบสตางค์ ไม่เกรงใจประชาชนเลย แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า สามสิบเก้าบาทสิบห้าสตางค์ก็สี่สิบบาทแล้วครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ อี ยี่สิบ สามสิบเจ็ดบาท สี่สตางค์แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า สามสิบหกบาท เจ็ดสิบเก้าสตางค์ น้ำมันดีเซลยังคงตัวอยู่ที่ สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่สตางค์ก็ สามสิบสาม บาทนั่นแหละครับนี่ขายที่กรุงเทพนะ แต่ถ้าไปขายที่เชียงราย บวกไปอีกค่าขนส่ง ยิ่งห่างจากกรุงเทพยิ่งแพง แม่ฮ่องสอนก็แพงเชียงใหม่ก็แพงเชียงรายก็แพงอุดรหนองคายกาฬสินธุ์ขอนแก่น อุบล นครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญพวกชายขอบทั้งหมดแพงครับเพราะบวกค่าขนส่งไปอีก บางจังหวัดทะลุไปเก้าสิบห้าลิตรละสี่สิบกว่าบาท นี่ประเทศไทยนะครับ บริษัทปตท.เป็นของรัฐบาลไทยนะครับ กระทรวงการคลังถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ท่านทั้งหลาย ผมจึงบอกนายเศรษฐาทวีสิน วิธีการที่จะแก้ปัญหาเนี่ย เร็วที่สุด ไม่ต้องรอไปกู้เงินดิจิตอล ยังไม่รู้ว่าจะกู้ได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะผิดกฎหมายจะติดคุกหรือเปล่าไอ้ดิจิตอล ผมแนะนำเลย ถ้าท่านมีจิตสำนึก ถ้านายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินมีจิตสำนึก ที่ต้องการจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนอย่างรีบด่วน ให้ทำตามที่ผม บอก ไม่ต้องกลัวเสียหน้าหรอกครับ ท่านตามตามที่ผมบอกเลย แล้วท่านจะสามารถแก้ปัญหาได้ นายเศรษฐาทวีสิน ยกหูโทรศัพท์ วันนี้เลยวันนี้วันนี้ เรียกนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รัฐมนตรีว่าการกระทรวง พลังงานและบอกว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้เอาร่างกฎหมายของกระทรวงพลังงานที่ให้อำนาจ รัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานนี่กำหนดราคาน้ำมันได้ กำหนดราคาขายปลีกน้ำมันได้มาที่ทำเนียบรัฐบาลอย่างเร่งด่วน เรียกมาวันนี้ หลังจากนั้น ให้ประชุมวงย่อย หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนิติกรกระทรวงพลังงาน และ กฤษฎีกา โดยนายเศรษฐานั่งเป็นประธานประชุมกันวงย่อยสี่ห้าคนนั่นแหละครับ แล้วสั่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกากับนิติกร ของ กระทรวงพลังงานที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพกติดตัวมาด้วยเนี่ย ให้ไปร่าง พระราชกำหนด โดยเอากฎหมายที่กระทรวงพลังงานทำเป็นกฎหมายเพื่อจะเสนอรัฐบาลเพื่อให้ออกเป็นพระราชบัญญัตินะ ให้เอาไปทำเป็นพระราชกำหนด ทำไมต้องทำเป็นพระราชกำหนดครับ เพราะมันจะได้มีผลทันทีไง อย่ามาเถียงผมนะว่าทำไม่ได้ทำได้แต่คุณมีความกล้าหาญที่จะทำไหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเขานี่ก็อยากจะเสนอเป็นพระราชกำหนดแต่มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเขาเพราะเขาเป็นรัฐมนตรีเขาไม่ใช่นายกเขาไม่ใช่หัวหน้าครม.อำนาจในการที่จะเสนอตรากฎหมายฉบับใดเป็นพระราชกำหนดนั้นมันเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี ที่จะนำเสนอ พระราชกำหนด ให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ ตรากฎหมายฉบับนั้นเป็นพระราชกำหนด เรื่องฉุกเฉินเรื่องด่วนเร่งเรื่องฉุกเฉินเร่งด่วนเรื่องเกี่ยวกับการเงินตราเป็นพระราชกำหนดได้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องฉุกเฉินเร่งด่วน เอากฎหมายที่นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ที่จะทำเป็นพระราชบัญญัติ ซึ่งกว่าจะออกเป็นพระราชบัญญัติจะต้องผ่านสภาผ่านสภาแล้วจะต้องไปทำประชามติสอบถามความคิดเห็นของประชาชนกว่าจะได้ใช้ ตายก่อนพอดี ราคาพลังงานแพงขึ้นแพงขึ้นประชาชนตายพอดี แต่ถ้าเอากฎหมายที่นายพีระพันธุ์ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เนี่ย นายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน เปลี่ยนหัว จากร่างพระราชบัญญัติเป็นร่างพระราชกำหนด แล้วเรียกประชุมครม.เลย จะประชุมด่วนก็ได้หรือจะเอาเข้าวันอังคารหน้าก็ได้ อนุมัติ ให้ร่างพระราชกำหนดที่เสนอโดยกระทรวงพลังงานมีผลบังคับใช้ให้อำนาจกระทรวงพลังงาน มีอำนาจในการ ออก คำสั่งกำหนดราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ซื้อน้ำมันในราคาเป็นธรรมไม่ต้องไปวุ่นวายกับตลาดโลกขึ้นลงกำหนดเลยว่าจะต้องขายเท่านี้ขายแบบนี้ จะขายเบนซินลิตรละยี่สิบบาทขายดีเซลลิตรละยี่สิบบาทก็ว่าไปกำหนดเลย ธุรกิจ เกี่ยวกับน้ำมันเขาก็จะได้ไปหาซื้อน้ำมันราคาถูกไงไม่ซื้อตะวันออกกลางก็ไปซื้อ จากรัสเซีย ซื้อจากแอฟริกาซื้อจากอิหร่านก็ไปซื้อสิครับ เขาขายลิตรละสิบกว่าดอลลาร์เองทำไมต้องไปซื้อ น้ำมันแพงจากสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมันไม่มีบ่อน้ำมันเลยสักบ่อประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีบ่อน้ำมันแต่ปออ ตอ ทอแต่บริษัทน้ำมันในประเทศไทยไปซื้อที่สวิตเซอร์แลนด์ไปซื้อผ่าน ผ่านบริษัทนายหน้า เพื่อตัวเองจะได้ค่าคอมมิชชั่น ท่านที่เคารพทั้งหลาย นี่คือการแก้ปัญหานายเศรษฐาทวีสินมีความกล้าหาญไหม ขั้นตอนในการที่จะเอาพระราชบัญญัติในการให้อำนาจกระทรวงพลังงานกำหนดราคาขายปลีกน้ำมันได้มาทำเป็นพระราชกำหนดนั้นเป็นทางแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เร็วที่สุดดีที่สุด ทำไมไม่ทำ ทำไมต้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมาพลังงานมาร้องแรกแหกกระเชิง ว่าทำกฎหมายเสร็จแล้วกำลังจะเอาไปเสนอนายก ให้นายกพิจารณาบรรจุ เข้าคณะคอรอมอและให้คอรอมออนุมัติให้ไปส่งร่างไปที่สภาเพื่อให้พิจารณา เป็นพระราชบัญญัติซึ่งกว่าจะเสร็จกว่าจะได้ ไม่น้อยกว่าสองปีนะครับ แต่ถ้าจะเอาเร็ว เสนอปุ๊บบังคับใช้ปั๊บ ก็ต้องทำเป็นพระราชกำหนด อาศัยอำนาจการออกกฎหมายของรัฐบาลหรือฝ่ายบริหารโดยคอรมออนุมัติ เสนอโดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน กล้าทำหรือเปล่าครับ ถ้าท่านเห็นแก่ชีวิตของพี่น้องประชาชนต้องการให้เขาลด ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพในแต่ละวันในเรื่องพลังงานลงเนี่ย ทำสิ ภาคขนส่งก็ลด คนใช้รถส่วนตัวพวกรถพันสามร้อยซีซีพันหนึ่งร้อยซีซีพันห้าร้อยซีซีพวกรถเก๋งนี่ซิตี้คาร์ทั้งหลายเขาก็จะใช้เงินเติมน้ำมันน้อยลง พวกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และพวกภาคการเกษตรที่ใช้ดีเซลเขาก็จะดีนี่ครับ ได้ใช้พลังงานถูก และเมื่ออนุมัติให้ออกเป็นพระราชกำหนดเสร็จ ในสัปดาห์ต่อไป ก็เอาพระราชกำหนดนี้ไปเข้าเป็น ไปเข้าสภาเพื่อให้สภาอนุมัติให้พระราชกำหนดยกสถานะเป็นพระราชบัญญัติ ขั้นตอนในการพิจารณาพระราชกำหนดให้เป็นพระราชบัญญัตินั้นก็เป็นไปตามกระบวนการของ รัฐสภาซึ่งต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรผ่านประชามติผ่าน การระดมความคิดเห็นประชาวิจารณ์ของประชาชนผ่านวุฒิสภาซึ่งมันก็มีขั้นตอนเป็นไปในลำดับลำดับแต่ ในขณะที่มีการพิจารณา กฎหมายฉบับนี้พระราชกำหนดฉบับนี้ในรัฐสภา อำนาจ ในการกำหนดราคาขายปลีก น้ำมัน มันอยู่ในอำนาจของกระทรวงพลังงานอยู่แล้วก็กำหนดไปสิครับ ในระหว่างที่ รัฐสภากำลังพิจารณาพระราชกำหนดฉบับนี้ เพื่อยกสถานะให้เป็นพระราชบัญญัติ รัฐบาลก็สามารถขายน้ำมันในราคาถูกตามอำนาจที่พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวง พลังงานในการกำหนดราคาขายปลีกประชาชนก็สบาย ได้ใช้น้ำมันราคาถูกไม่ต้องไปรอให้สภาอนุมัติเป็นพระราชบัญญัติ ไม่ต้องรอครับ ใน ขณะเดียวกัน ก็ต้องตั้งคำถามว่า จะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหน้าไหนมันกล้าคัดค้านกฎหมายฉบับนี้ จะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหน้าไหนมันกล้าไม่อนุมัติให้พระราชกำหนดฉบับนี้เป็นพระราชบัญญัติ อยากรู้ว่าหน้าไหนมันจะไม่เห็นชอบ เช่นเดียวกัน จะมีสมาชิกวุฒิสภาหน้าไหนมันจะกล้าไม่เห็นชอบไม่ให้พระราชกำหนดฉบับนี้ ยกสถานะเป็น พระราชบัญญัติ ประชาชนจะได้ไปที่บ้านจะได้ไปลุมกระทืบสิครับ เขาให้อำนาจ เพื่อให้รัฐบาลมีอำนาจในการกำหนดราคาขายปลีกน้ำมันเหมือนสมัยก่อนที่เราได้ใช้น้ำมันในราคาถูกแล้วการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยซึ่งยังไม่เป็นปตท.ก็ได้กำไรด้วย ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลง การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยก่อนที่ทักษิณชินวัตรจะขายการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย เราใช้น้ำมันกันลิตรละแปดบาทนะน้ำมันเบนซินนะ แปดบาทเก้าบาทไม่เกินสิบสามบาทขึ้นขึ้นลงลงอยู่แค่นี้ล่ะ แต่พอทักษิณชินวัตรรัฐบาลไทยรักไทยขายการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยไปเป็นบริษัท ปตท.จำกัดมหาชน คือ สามสิบแปด สามสิบเก้า บาทในปัจจุบัน แต่ราคาขาย น้ำมัน ดิบในตลาดโลกยังเท่าเดิม มันก็ขายให้เราเท่าเดิมละบาร์เลนละแปดสิบดอลลาร์เจ็ดสิบดอลลาร์หกสิบดอลลาร์ มันก็ขายอยู่เท่านี้แหละครับ แล้วสมัยก่อนทำไมเราขาย ได้ลิตรละแปดบาท ลิตรละเก้าบาท เหมือนน้ำมัน ที่อิหร่าน ลิตรหนึ่งเป็นเงินไทยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ท่านทั้งหลายครับ ประชาชนชาวอิหร่านเติมน้ำมัน เบนซินออกเทน เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแบบอย่างดีนะ ลิตรหนึ่งหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าเราลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าพลังงานลงเนี่ย น้ำมัน ก๊าซ ไฟฟ้า คนไทยก็จะเหลือเงินมากขึ้น คนไทยก็จะมีโอกาสเอาเงินที่เหลือไปทำอย่างอื่นไปเก็บออมหรือไปทำให้คุณภาพชีวิตของตนเองดีขึ้น สินค้าอุปโภคบริโภคเขาแข่งกันในตลาดเสรีเมื่อต้นทุนพลังงานมันถูก มันก็ต้องลดลงมาแข่งขันกันสิครับ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วดังนั้นต้องดูน้ำหน้า ว่านายเศรษฐาทวีสินจะท่าจะกล้าทำอย่างที่ผมพูดไหม และผมเชื่อว่าท่านทุกคน ถ้าฟังผมพูดจบ ในกรณีนี้ ถ้าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและท่านคิดถึงประชาชนท่านก็ต้องทำแบบผมนะ ทำไมต้องรอให้กฎหมายฉบับนี้ไปทำตามขั้นตอนของการเป็นพระราชบัญญัติ ซึ่งกว่าจะเสร็จ ไม่น้อยกว่าสองปี ในสองปีนี้ราคาน้ำมันก็แพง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  เพราะสามารถที่จะทำให้กฎหมายฉบับนี้ มีผลบังคับได้ทันทีในสัปดาห์หน้าเลย และในช่วงเวลาที่ทำให้พระราชกำหนดหรือกฎหมายฉบับนี้เป็นพระราชบัญญัติ ประชาชนก็ได้ใช้น้ำมันถูก น้ำมันก็จะราคาถูกไปจนกระทั่งถึงวันที่กฎหมายฉบับนี้ยกสถานะจากพระราชกำหนดเป็นพระราชบัญญัติ ถ้านายกรัฐมนตรีที่มีจิตสำนึก ห่วงใยประชาชนไม่ได้สร้างภาพว่ารักคนจน แต่ความจริงเหม็นสาบคนจนเนี่ย นายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินต้อง ฉกฉวยเอากฎหมายฉบับนี้มาทำเป็นพระราชกำหนด เว้นเสียแต่ว่านายกรัฐมนตรีไร้จิตสำนึก ไม่มีจิตสำนึกในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นั่งหายใจทิ้งไปวันๆคิดแต่จะออกข่าวออกอีเวนต์ หิวแสง เปลืองเวลาประชาชน